แวะฟังข่าวพลังบวกดีต่อใจช่องนี้ก่อนนะ น้องคนนี้น่ารักมาก อบอุ่นหัวใจสุดๆ ฟังให้จบนะ เรื่องมีอยู่ว่างานปัจฉิมของโรงเรียนบ้านพลับหนองคำมหาชัยชิโนบลจังหวัดยโสธรเมื่อในปีการศึกษานี้มีนักเรียนจบชั้นป .6 เพียงแค่1คนเท่านั้นคือเด็กชายภัทรชัยแสงสุด โดยคุณครูบอกว่าเนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนเล็กๆ จึงมีนักเรียนชั้นป .6 เพียงแค่1คน และน้องที่จบเนี่ยก็เรียนเก่งมาก ส่งไปแข่งด้านทักษะทางวิชาการก็มักจะคว้ารางวัลกลับมาให้โรงเรียนเสมอ ต้องขอชื่นชมท่านผอ.และคณะครูอาจารย์อย่างที่สุดเลยที่จัดงานปัจฉิมเล็กๆ แต่อบอุ่น และให้ความสำคัญกับนักเรียนขนาดนี้ แม้จะมีเพียงแค่คนเดียวที่เรียนจบก็ตาม จะเป็นความประทับใจที่น้องจะจดจำไปตลอดชีวิตเลยค่ะ อบอุ่นหัวใจจริงๆ จากรูปนี้ก็รู้เลยค่ะว่าเป็นโรงเรียนที่น่ารักและอบอุ่นมากระหว่างครูกับนักเรียนคอมเมนต์ชาวเน็ตต่างใจฟูกันใหญ่เลยถ้าชื่นชอบข่าวพลังบวกฝากกดติดตามดาด้วยนะ มีแต่รอยยิ้มฝากคอร์ส Wonderful Space รุ่นที่ 4 แล้วนะ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพื้นที่ปลอดภัยฮิวใจให้พลังบวกดูรายละเอียดหน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยค่ะ